โบว์ เมลดาคนหรือนางฟ้าใส่ชุดเล่นน้ำยืนชิลริมทะเล อะไรจะมาต้านอยู่ ทั้งสวยมากความสามารถจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดาที่ไม่ว่าจะหยิบหรือทำอะไรก็มักจะเฉิดฉายความปังให้เห็นอยู่ตลอด ล่าสุดโบว์ เมลดาก็ทำเอาอินสตาแกรมต้องฮือฮากันยกใหญ่ เมื่อเจ้าตัวได้หยิบชุดเล่นน้ำมาสวมใส่ยืนชิลอยู่ริมทะเล พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ฟ้าจ๋วย แต่งานนี้กลับโฟกัสผิดจุด เพราะนอกจากวิวธรรมชาติรอบข้างที่สวยจริงๆ ตามที่เธอบอกแล้วหลายคนยังโฟกัสไปที่ตัวของสาวโบ ที่บอกได้เลยว่าปังสุดๆ เพราะความสวยที่ครบเครื่องจนเป๊ะไปทุกสัดส่วน อะไรจะมาต้านก็ไม่อยู่แล้วจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ